หนิงเมิ่งเหยา บทที่ห้าร้อยสามสิบเก้ากล้าคิดที่จะเล่นแง่ เจ้าทำกับข้าเช่นนี้ไม่ได้หลิงฮ่องเต้ต้องไม่ยอมแน่ นางเว่ยต้องการเอาชีวิตรอดจึงไม่สนใจอะไรอีกต่อไปตอนนี้นางยังอ้างถึงหลิงฮ่องเต้อีกด้วย แต่นางไม่รู้หรือว่าราชวงศ์ของเมืองหลิงนั้นไม่ลงรอยกับจวนของผู้สำเร็จราชการ หนิงเมิ่งเหยาเดินไปตรงหน้าของนางเว่ยก่อนจะเชิดคางเพื่อบังคับให้นางเงยหน้าขึ้นมอง รู้หรือไม่ว่าที่นี่คือที่ใด หนิงเมิ่งเหยาถามอย่างแผ่วเบา จวนของผู้สำเร็จราชการ หลังจากตอบคำถามจบนางเว่ยก็ตระหนักได้ว่าตนเองช่างโง่เขลานัก สีหน้าของนางบิดเบี้ยวยิ่งกว่าเก่า ถ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าเจ้ารู้แต่ก็ยังช่วยเหลือหลิงฮ่องเต้เก็บรวบรวมข้อมูลจากจวนแห่งนี้อีก หลิงฮ่องเต้มอบอะไรเป็นรางวัลให้เจ้าหรือ หืม น้ำเสียงของนางเปลี่ยนไปในทันที นางไม่อาจเป็นสายลับได้เลยจริงๆร่างกายของนางเว่ยสั่นเทิ้มไปทั่ว นางรู้สึกเสียใจอย่างมากหากนางไม่พูดเช่นนั้นออกไปก็คงจะพอมีโอกาสรอดชีวิตอยู่บ้าง ข้าไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำหรือหากไม่มีผลประโยชน์อะไรแล้วเจ้ายังอยากอยู่เป็นม่ายที่นี่หลายปีเช่นนี้หรือเจ้าคิดว่าพวกเราโง่เหมือนกับเจ้าหรืออย่างไรกัน หนิงเมิ่งเหยาเผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งขึ้นในทันที เดิมทีหนานกงหมิงเคยคิดว่าหญิงสาวที่เติบโตมาในชนบทตั้งแต่ยังเด็กแบบนางจะไม่สามารถตัดสินใจอย่างเด็ดขาดได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าความกังวลของเขาจะสูญเปล่า หนานกงหมิงข้ามอบหมายให้เจ้าเป็นคนจัดการนาง เจ้ารีดข้อมูลต่างๆออกจากปากของนางโดยวิธีใดก็ได้ แต่ถ้าหากเจ้าต้องการความช่วยเหลือ ก็สามารถถามชิงซวงได้เลยนางยินดีช่วย หนิงเมิ่งเหยาพูดอย่างมีเลศใน ทั้งชิงเสวี่ยอและชิงจูต่างก็มองนางเว่ยอย่างมุ่งร้าย ให้ชิงซวงช่วยหรือพวกนางทำได้เพียงไว้อาลัยแก่หญิงผู้นี้เท่านั้น เพราะแม้แต่ชายหนุ่มร่างกายกำยำยังไม่อาจทนทานต่อฝีมือของชิงซวงได้เลย นับประสาอะไรกับหญิงสาวบอบบางที่ไม่เคยลำบากมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเหล่าองครักษ์เงาที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเข้มงวด รวมถึงหน่วยกล้าตายเมื่อคนเหล่านั้นต้องตกอยู่ในน้ำมือของชิงซวง สภาพของพวกเขานั้นก็ดูราวกับถูกทารุณกรรมอย่างไม่มีชิ้นดี หนานกงหมิงมองแววตาของชิงเสวี่ยอและชิงจูแล้วรู้สึกหวาดกลัวจนขนลุก เขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับสองคนนี้ใช่หรือไม่ องค์หญิงถ้าเช่นนั้นกระหม่อมขอตัวพะยะค่ะ เขาคิดอะไรไม่ออกจึงรีบพูดขึ้นอย่างรวดเร็ว หนิงเมิ่งเหยาผงกศีรษะไปเถอะ ขณะที่นางเว่ยถูกเหล่าข้ารับใช้พาตัวออกไป สีหน้าของนางดูสิ้นหวังอย่างมาก นอกจากนี้สาวใช้ที่ติดตามนางเว่ยมา ก็มีสีหน้าน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งโดยเฉพาะกลุ่มคนที่คิดจะทำร้ายหนิงเมิ่งเหยา หญิงสาวมองเหล่าข้ารับใช้ที่คุกเข่าบนพื้นด้วยเนื้อตัวสั่นเทา จัดการพวกนาง คนเหล่านี้ย่อมเป็นคนไม่ดี เมื่อบรรดาข้ารับใช้ได้ยินคำสั่งของหญิงสาว สีหน้าพวกนางก็เปลี่ยนไปในทันที หนึ่งในนั้นมองหนิงเมิ่งเหยาด้วยความขลาดกลัว องค์หญิงเพคะนางบังคับให้พวกหม่อมฉันต้องทำเช่นนี้เพคะ หนิงเมิ่งเหยามองหญิงสาวที่รีบแสดงความจงรักภักดีคนนั้นด้วยรอยยิ้ม เคี่ยนนางและซักถามกับนางเพียงแค่คนเดียว หญิงสาวคนนั้นพึมพำ หมายความว่าอย่างไรหรือเพคะ ไม่มีอะไรหรอกเจ้าแค่ดูมีพิรุธข้าเลยอยากทำให้มันชัดเจน หนิงเมิ่งเหยามองอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มที่กว้างกว่าเมื่อครู่นี้ ข้าไม่ได้ เรียกตัวเองว่าข้ากับองค์หญิงเจ้ากล้าดีอย่างไรกัน ชิงจูตวาดด้วยความโกรธเคือง สีหน้าของข้ารับใช้คนนั้นเปลี่ยนไปทันที นางมองชิงจูก่อนจะก้มหน้าลงและหยุดพูดไม่ว่าจะมองท่าทีของนางอย่างไร ก็ดูไม่เหมือนกับข้ารับใช้เลยแม้แต่น้อย หนิงเมิ่งเหยารู้สึกว่าอีกฝ่ายมิได้หวาดกลัว และเห็นได้ชัดว่านางไม่คิดว่าหญิงสาวนั้นเป็นคนพูดจริงทำจริง บางทีในสายตาของข้ารับใช้อาจจะมองว่าหนิงเมิ่งเหยาเพียงแค่ลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีหรืออาจจะใช้วิธีอื่นๆแล้วก็จบปัญหากันไป หนิงเมิ่งเหยามองหน้าสาวใช้ที่ดูไม่หวาดกลัว ก่อนจะพูดอย่างเย้ยหยัน ชิงจูส่งตัวนางให้ชิงซวงตราบใดที่เราได้ข้อมูลที่ต้องการ ชีวิตของนางผู้นี้ก็ไม่สำคัญอะไร เจ้าค่ะ ชิงจูมองข้ารับใช้คนนั้นด้วยแววตาเหยียดหยาม ก่อนจะลากนางไปหาชิงซวง ขณะนั้นเองไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลยว่านางจะมีชีวิตรอดกลับมาอีกหรือไม่ เมื่อสาวใช้คนนั้นเห็นแววตาของชิงจู ก็สัมผัสได้ถึงลางร้ายจากนั้นนางจึงเริ่มดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด รู้หรือไม่ว่าเรื่องร้ายแรงที่สุดที่เจ้าทำก็คือการเล่นแง่ต่อหน้าองค์หญิงอย่างไรเล่า บทที่ห้าร้อยสี่สิบเจ้ามีกองทัพให้ข้ากี่คน ชิงซวงรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นว่าชิงจูเดินเข้ามาพร้อมกับลากหญิงสาวคนหนึ่งมาด้วย เจ้ามาทำอะไรหรือ คุณหนูต้องการให้เจ้าจัดการกับคนคนนี้คุณหนูอยากได้ข้อมูลจากนางโดยไม่สนว่าจะเป็นหรือตาย ชิงจูมองสาวใช้ที่เริ่มเหงื่อตกด้วยแววตาเย็นชา ชิงซวงผงกศีรษะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ส่วนเจ้าก็ไปดูแลนายน้อยเถอะ ชิงซวงเอ่ยพลางลากหญิงสาวไปในห้องที่อยู่ตรงสุดทางเดิน จากนั้นชิงจูที่กำลังดูแลเฉียวโม่ซางอยู่อีกห้องหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงคร่ำครวญดังออกมาเป็นครั้งคราว ดูเหมือนว่าหลังจากที่ชิงซวงอยู่กับหนานอวี่ นางก็ยิ่งโหดเหี้ยมมากยิ่งขึ้น ผ่านไปเพียงสองก้านธูปชิงซวงก็เดินออกมาด้วยสีหน้าเรียบเฉย เมื่อชิงจูเห็นเช่นนั้นก็เอ่ยถามอย่างงอดไม่ได้ เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ต้องห่วงทุกอย่างเรียบร้อยดี ชิงซวงหยิบกระดาษที่เต็มไปด้วยน้ำหมึกออกมากองหนึ่ง เห็นได้ชัดว่ามันเต็มไปด้วยเนื้อหาและข้อมูลที่อัดแน่น ไปหาคุณหนูด้วยกันเถอะ แล้วนายน้อยเล่า เขาตื่นแล้วและกำลังเล่นอยู่บนเตียง ชิงจู่พูดอย่างไร้ทางเลือก นางไม่เคยเห็นเด็กที่เลี้ยงง่ายขนาดนี้มาก่อน ทุกครั้งที่นายน้อยตื่นนอนเขาจะเล่นบนเตียงอยู่คนเดียวโดยที่ไม่ร้องไห้งอแงยกเว้นตอนที่หิวหรือรู้สึกหงุดหงิดเท่านั้น ไปกันเถอะ ชิงจูเดินกลับเข้าไปในจวนและอุ้มเด็กน้อยขึ้นมา ก่อนจะเดินไปที่สวนด้วยกันเมื่อมาถึงก็พบว่าหนิงเมิ่งเหยายังคงมองดูกลุ่มคนที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าของนาง พวกเขานั่งคุกเข่าอยู่เป็นเวลาสองก้านธูปแล้ว บรรดาแม่บ้านหลายคนต่างเป็นลมกันไปหมด แต่ทว่าหนิงเมิ่งเหยายังคงมองดูพวกเขาด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่นางเว่ยถูกจับไปแล้วหญิงชราที่เป็นข้ารับใช้ก็ไม่กล้ายุแย่หนิงเมิ่งเหยาอีกต่อไป ตอนนี้แม่หญิงสาวกำลังยิ้มอย่างพึงพอใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรนาง ขณะที่ทุกคนกำลังรู้สึกหวาดผวาชิงซวงและชิงจูก็เดินเข้ามาพร้อมกับเด็กน้อยในอ้อมแขน คุณหนูเราได้ข้อมูลมาแล้วเจ้าค่ะ หนิงเมิ่งเหยาพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ก่อนจะยื่นมือไปรับกระดาษจากชิงซวงและอ่านมันอย่างละเอียด หลังจากอ่านจบนางก็หน้านิ่งคิ้วขมวด เรียกหนานกงหมิงมาที่นี่มาดูว่าเขาได้ข้อมูลอะไรบ้าง หากเขาได้ข้อมูลที่แตกต่างจากกระดาษกองนี้ นั่นหมายความว่าคนพวกนี้ช่างกล้าหาญไม่เบา เมื่อชิงจูกำลังจะเดินไปก็พบว่าหนานกงหมิงนั้นเดินเข้ามาพอดี ท่าทีของเขาดูเคร่งเครียดราวกับว่ามีข่าวร้าย อ่านข้อมูลในนี้ก่อนเถิด ก่อนที่หนานกงหมิงจะพูดอะไรหนิงเมิ่งเหยาก็ยื่นกระดาษกองนั้นให้กับเขา หลังจากอ่านจบหนานกงหมิงก็ตกใจ ข้อมูลเหล่านี้ได้มาจากที่ใดกัน เขาไม่ได้รับรู้ข้อมูลพวกนี้เลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนนะว่าในจวนผู้สำเร็จราชการแห่งนี้ อนุภรรยาสองคนนั้นจะไม่ใช่ตัวเดินหมากที่แท้จริงของคนพวกนั้น แต่เป็นข้ารับใช้ที่อยู่รอบข้างพวกนางต่างหาก หนิงเมิ่งเหยาชื่นชมกับแผนการของหลิงฮ่องเต้ ที่เขาเบี่ยงเบนความสนใจให้คนในจวนผู้สำเร็จราชการระแวดระวังเพียงอนุภรรยาสองคนนั้น แต่แท้จริงแล้วกลับส่งสายลับที่ได้รับการฝึกฝนมาสืบค้นในจวนแห่งนี้แทน ช่างเป็นแผนการอันแยบยลยิ่งนัก องค์หญิงแล้วตอนนี้เราควรจะทำเช่นไรกันต่อพะยะค่ะ เราจะทำอะไรนะหรือก็ไปจับตัวคนที่อยู่ในรายชื่อนี้มาอย่างไรเล่า หนิงเมิ่งเหยาออกคำสั่ง หลังจากได้รับคำสั่งหนานกงหมิงก็เริ่มกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หนิงเมิ่งเหยามองหนานกงหมิงจากไป จากนั้นนางก็ไล่อ่านข้อมูลทั้งหมดอีกครั้ง หลังจากที่อ่านข้อมูลต่างๆหนิงเมิ่งเหยาก็กระซิบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา จับกุมทุกคนที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหญิงคนนั้น พะยะค่ะ หลังจากหนิงเมิ่งเหยาออกคำสั่งเฉียวเทียนช่างและหนานอวี่ก็กลับมาด้วยเนื้อตัวที่ชุ่มเหงื่อ หญิงสาวตกตะลึงก่อนเอ่ยถามเกิดอะไรขึ้นเมืองหลิงเอาประชาชนของเมืองเซียวมาขู่ทหารของพวกเราเฉียวเทียนช่างบอกข่าวที่ตนเองเพิ่งรู้มาอย่างสั้นกระชับหนิงเมิ่งเหยาตัวแข็งเกร็งก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงประหลาดใจเป็นไปไม่ได้ ข้ารู้พวกเขาเป็นพ่อค้าผู้คนรวมถึงนายน้อยบางคนแห่งเมืองเซียวไม่อาจออกมาจากเมืองหลิงได้เฉียวเทียนช่างขบฟันกรอดขณะอธิบายหากไม่จัดการเรื่องนี้ให้ดีเขาก็กังวลว่ามันจะทำลายชื่อเสียงของเมืองเซียว เจ้าคิดจะทำอย่างไรหรือเมื่อหญิงสาวมองเข้าไปในดวงตาของสามีก็รู้ได้ว่าเขาต้องการจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองเป็นแน่ เหยาเหยาเจ้ามีกองทัพให้ข้าสักกี่คนหรือ บทที่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเหล่าองครักษ์ผู้แข็งแกร่งนี่เป็นครั้งแรกที่เฉียวเทียนช่างมองหนิงเมิ่งเหยาด้วยสีหน้าจริงจังเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าเขาหวงแหนเมืองเซียวมากแค่ไหน รอให้หนานกงหมิงกลับมาก่อนแล้วค่อยถามเขาว่าในจวนผู้สำเร็จราชการมีกองทัพกี่คนที่พอจะพึ่งพาได้ข้าจะยกกำลังพลเหล่านั้นให้กับเจ้าอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่จะได้ก่อนวันพรุ่งนี้เช้าอย่างแน่นอนหญิงสาวคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชายหนุ่มแววตาเผยให้เห็นถึงความพึงพอใจจากนั้นเขาจึงตอบกลับว่าถ้าเช่นนั้นข้าก็สบายใจ เจ้าจะยกกำลังพลไปช่วยเหลือพวกเขาหรือหนิงเมิ่งเหยารู้จักสามีดีนางจึงคาดเดาความคิดของอีกฝ่ายได้ไม่ยาก เฉียวเทียนช่างผงกศีรษะและขมวดคิ้วด้วยความกังวลเล็กน้อยมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นหากเรื่องยังไม่จบข้าก็ไม่มั่นใจนักว่าจะมีประชาชนของเมืองเซียวต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของเมืองหลิงอีกกี่คน เจ้าจัดการเรื่องนี้เถอะข้าจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ดูเหมือนนะว่านี่ยังไม่ถึงขีดจำกัดของเมืองหลิงมิฉะนั้นพวกเขาจะมีเวลาทำเรื่องไร้สาระเหล่านี้ได้อย่างไรกัน เฉียวเทียนช่างโอบกอดภรรยาก่อนจะก้มลงมาหอมแก้มและยิ้มให้เล็กน้อยพร้อมกับเอ่ยขอบคุณนาง คำพูดของเขาช่างเรียบง่ายแต่แฝงความหมายไว้มากมายนักหญิงสาวจึงยอมรับคำขอบคุณนั้นอย่างเงียบๆแค่ครั้งนี้เท่านั้นนะจริงๆแล้วหนิงเมิ่งเหยาไม่ชอบให้สามีพูดขอบคุณกับตนเพราะรู้สึกว่ามันทำให้นางกับเขาดูห่างเหินกัน เฉียวเทียนช่างยิ้มและผงกศีรษะตกลงข้าจะไม่พูดอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่นานหนานกงหมิงก็มาถึงพร้อมกับนำองครักษ์ประมาณยี่สิบคนเข้ามาทุกคนต่างมีสีหน้างุนงงเพราะไม่รู้เลยว่าเหตุใดพวกเขาจึงถูกรวมตัวมาอยู่ที่นี่หนิงเมิ่งเหยาครั้นที่จะเอ่ยถามทีละคนนางจึงหันไปออกคำสั่งกับชิงซวงแทนชิงซวงข้ามอบหมายให้เจ้าและหนานอวี่จัดการกับคนพวกนี้ข้าต้องการจะรู้ข้อมูลทุกอย่างโดยเร็วที่สุด เจ้าค่ะคุณหนูปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราได้เลยชิงซวงผงกศีรษะพร้อมรอยยิ้มหนานกงหมิงรู้สึกประหลาดใจแต่มิได้ซักไซอะไรนัก หลังจากชิงซวงและหนานอวี่จากไปพร้อมกับคนกลุ่มนั้นหนิงเมิ่งเหยาก็มองหนานกงหมิงด้วยท่าทีจริงจังหนานกงหมิงหากข้ามอบหมายให้เจ้าเป็นคนนำกองทัพไปสู้รบที่เมืองหลิงเจ้ายินดีที่จะเข้าร่วมกับพวกเราหรือไม่แม้ว่าหญิงสาวเคยถามคำถามนี้มาก่อนแล้วแต่นางก็ถามอีกครั้งไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง หนานกงหมิงมองตรงโดยไม่หลบสายตาของหญิงสาวเมืองหลิงเจริญมาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะนายท่านของข้าและเขาไม่เคยสั่งให้พวกเราลงมือโจมตีเมืองหลิงแต่ตอนนี้หลิงฮ่องเต้กลับคิดไม่ซื่อดังนั้นพวกเราจึงต้องลงมือขอรับหลิงฮ่องเต้ต้องการจะยึดอำนาจของหนานกงเยี่ยนมาเป็นเวลานานและคนพวกนั้นยังแอบลักลอบโจมตีพวกเขาหลายครั้งแต่หนานกงเยี่ยนกลับสั่งว่าอย่าตอบโต้พวกเขาจึงทำได้แค่รอคอยอย่างทุกข์ใจจนถึงตอนนี้และหลังจากที่มีข่าวเรื่องการหายตัวเกิดขึ้นทำให้ในที่สุดหลิงฮ่องเต้ก็วางแผนลงมือกับจวนผู้สำเร็จราชการจนได้ ด้วยเหตุนี้เองพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องทนนิ่งเฉยต่อเมืองที่ฮ่องเต้คิดจะทำลายพวกเขาอีกต่อไป แม้ว่าหนานกงหมิงจะไม่ตอบคำถามของหนิงเมิ่งเหยาอย่างตรงไปตรงมาแต่หญิงสาวก็เข้าใจได้ว่าอีกฝ่ายหมายความว่าอย่างไรเขาต้องการจะสื่อว่าในเมื่อคนพวกนั้นลงมือกับพวกเราก่อนดังนั้นพวกเราจึงต้องตอบโต้กลับเหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนกันก็ว่าได้หนิงเมิ่งเหยาผงกศีรษะอย่างพึงพอใจส่งตัวพลทหารที่เจ้าคิดว่าเชื่อใจได้ให้กับเทียนช่าง ขอรับหนานกงหมิงผิวปากเพื่อส่งสัญญาณเป็นเสียงสั้นๆสามครั้งตามด้วยเสียงยาวๆอีกสองครั้ง หลังจากผิวปากหนานกงหมิงก็สังเกตเห็นว่าหญิงสาวกำลังมองเขาอย่างคลางแคลงใจเขาจึงอธิบายที่หลิงฮ่องเต้โจมตีจวนแห่งนี้เป็นหลักนั่นก็เพราะเหล่าองครักษ์ที่แข็งแกร่งของท่านผู้สำเร็จราชการขอรับ หืมมันคือกองทัพจำนวนหมื่นคนพวกเขาได้รับการฝึกฝนจากนายท่านเป็นการส่วนตัวและคนกลุ่มนั้นก็หลบซ่อนตัวมากว่าสิบปีแล้วหลิงฮ่องเต้ส่งคนมาจับตาดูคนกลุ่มนั้นเป็นเวลานานแล้วแต่ก็ไร้ประโยชน์นอกจากนี้หลิงฮ่องเต้ยังหวาดกลัวต่อกองกำลังนี้เขาจึงไม่ยอมลงมือก่อนแต่กลับส่งสายลับจำนวนมากมาสืบข่าวแทนหนิงเมิ่งเหยาผงกศีรษะอย่างเข้าใจถ้าเช่นนั้นเราก็สามารถใช้งานกองทัพทั้งหมื่นคนเหล่านี้ได้ใช่หรือไม่ ขอรับแต่ทว่าตั้งแต่มีข่าวเรื่องการหายตัวไปของนายท่านเหล่าหัวหน้าข้ารับใช้ส่วนใหญ่ต่างก็ออกตามมาหาเขาทำให้ตอนนี้อาจจะมีคนหลงเหลืออยู่เพียง ห้าพัน คนเท่านั้นขอรับเมื่อเอ่ยถึงนายท่านของพวกเขาหนานกงหมิงก็รู้สึกเป็นกังวลจนหน้านิ่วคิ้วขมวดอย่างเห็นได้ชัดหนิงเมิ่งเหยาหันไปถามเฉียวเทียนช่าง ห้าพัน คนเพียงพอหรือไม่ บทที่ห้าร้อยสี่สิบสองนางอยู่ในจวนของผู้สำเร็จราชการแล้ว เพียงพอแล้วเขาเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับทหารของผู้สำเร็จราชการแห่งเมืองหลิงมาก่อนพวกเขาทุกคนต่างช่ำชองในการต่อสู้เป็นกลุ่มแม้จะไม่อาจพูดได้ว่าพวกเขาต่อสู้แบบหนึ่งต่อร้อยได้แต่ก็สามารถสู้กับศัตรูแบบหนึ่งต่อสิบได้อย่างแน่นอนหนิงเมิ่งเหยาผงกศีรษะหนานกงหมิงบอกนักรบเหล่านั้นด้วยว่าเมื่อถึงเวลาสู้รบพวกเขาจะต้องกลายเป็นปรปักษ์กับเมืองหลิงทั้งนี้เพราะพวกเขาต่างมีหน้าที่ที่ต้องปกป้องเมืองหลิง หนานกงหมิงพยักหน้าองค์หญิงโปรดวางใจในเรื่องนี้เถิดพะยะค่ะตอนนี้ข้าต้องขอรบกวนนายน้อยให้ตามข้ามาด้วยพะยะค่ะ เทียนช่างพวกเจ้าทุกคนออกเดินทางกันก่อนเถอะข้าไม่เป็นไร เฉียวเทียนช่างรับรู้ก่อนจะบอกให้ภรรยาและคนอื่นๆดูแลตัวเองเดิมทีชายหนุ่มคิดจะให้หนานอวี่คอยอยู่ดูแลพวกนางแต่เขาบอกว่าตอนนี้ชิงซวงเข้าใจเรื่องกู่พิษมากขึ้นระดับหนึ่งแล้วดังนั้นเขาจึงไว้ใจให้นางดูแลหนิงเมิ่งเหยา เมื่อเฉียวเทียนช่างได้ยินเช่นนั้นก็ไม่คัดค้านและพาเขาไปด้วยก่อนจะจากไปพร้อมกับหนานกงหมิง หลังจากที่พวกเขาจากไปหนิงเมิ่งเหยาก็เอามือเท้าคางและมองสวนที่มีดอกไม้เบ่งบาน อูโยวอเดินเข้ามาหาและเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าพอดีแผนการของเจ้าค่อนข้างเปราะบางนักในตอนแรกนั้นชายผู้นี้อยู่ตรงสวนหลังบ้านแต่เพราะมีเสียงดังมากเกินไปเขาจึงเดินออกมาดูหนิงเมิ่งเหยาผายมือให้อูโยวอนั่งลงก่อนจะเห็นว่าเขากำลังมองเด็กน้อยหญิงสาวรู้สึกพูดไม่ออกแต่ก็ยื่นลูกชายของตนให้อีกฝ่ายอุ้มในเมื่อเจ้าชอบเด็กมากขนาดนี้เจ้าก็ควรจะมีลูกสักคนนะ ข้าเป็นผู้ชายไม่อาจคลอดบุตรได้หรอกอูโยวอเอ่ยพลางทำสีหน้าเคร่งขรึม ข้าไม่ได้บอกให้เจ้าคลอดลูกเองข้าหมายถึงให้เจ้าแต่งงานกับหญิงสาวสักคนและให้นางเป็นคนคลอดลูกให้เจ้าต่างหากเล่าหนิงเมิ่งเหยากลอกตาใส่อูโยวอราวกับจะบอกว่าเจ้าเคยพยายามจะตั้งครรภ์มาก่อนหรือถ้าเช่นนั้นข้าก็ไม่รู้ด้วยแล้ว อูโยวอผงะจากนั้นก็ยิ้มและส่ายหน้าเราค่อยคุยเรื่องนี้กันภายหลังเถิด เมื่อหญิงสาวเห็นอีกฝ่ายมีท่าทีเช่นนั้นก็ไม่พูดอะไรต่อเขามีปมในใจที่ต้องแก้ด้วยตนเองนางเป็นเพียงคนนอกต่อให้พูดพล่ามไปก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี อูโยวอหยอกล้อกับเด็กน้อยขณะเอ่ยขึ้นแผนการของเจ้าโจ่งแจ้งเกินไปเจ้าไม่กังวลหรือว่าหลิงฮ่องเต้จะรู้ทัน หากเขารู้ทันแล้วทำไมหรือข้าจะทำให้เขาวุ่นวายจนไม่มีเวลาต่อกรกับข้าเลยทีเดียวหนิงเมิ่งเหยาอวีเฟิงและเฉียวเทียนช่างรวมถึงชายแดนทั้งหลายต่างลงมือโจมตีอีกฝ่ายพร้อมกันนางจะรอดูว่าหลิงฮ่องเต้จะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร เจ้าต้องการจะทำอะไรหรืออูโยวอถามอย่างสงสัย จริงๆแล้วข้าอยากจะเติมเชื้อไฟให้เขาต้องร้อนรนมากขึ้นอีกหนิงเมิ่งเหยาหัวเราะอย่างชั่วร้าย อูโยวอหยุดเย้าแหย่เด็กน้อยและมองหญิงสาวโดยไม่รู้จะพูดอย่างไรโชคดีที่ตอนนี้ข้าไม่ใช่ศัตรูของเจ้า ก็จริง หนิงเมิ่งเหยาแสดงท่าทีจริงจัง จนเปลือกตาของอู่โยวอกระตุกนางจะเลิกหลงตัวเองสักทีได้หรือไม่เล่า หนิงเมิ่งเหยายื่นมือไปตบบ่าของชายหนุ่ม และกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ในไม่ช้าเจ้าก็จะรู้ว่าตนเองเลือกถูกแล้ว ชิงจู คุณหนูวางใจได้เลยเจ้าค่ะข้าได้ถ่ายทอดคำสั่งของท่านเรียบร้อยแล้ว ชิงจูเอ่ยด้วยรอยยิ้ม พวกนางชอบเมืองเซียวอย่างมากอย่างน้อยฮ่องเต้ของที่นั่นก็เป็นคนดี และหมู่บ้านของพวกเขาก็ไม่แย่นักดังนั้น พวกนางจึงต้องการที่จะปกป้องเมืองเซียวเป็นอย่างมาก อูโยวอมองชิงจูแล้วหัวใจของเขาก็รู้สึกปั่นป่วน นางวังหลวงของเมืองหลิงหลิงฮ่องเต้มองผู้คนเบื้องล่างด้วยสายตาเย็นชา นี่คือแผนการที่พวกเจ้าคิดได้ หลังจากใช้เวลาคิดมาเนิ่นนานเช่นนั้นหรือ หลิงฮ่องเต้ต้องการจะตบหน้าคนเหล่านี้ให้ตายเสีย ก่อนหน้านี้พวกเขาเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่ตอนนี้พวกเขากลับอยู่ในจุดที่โดนกดดัน จนไม่มีโอกาสได้ตอบโต้กลับ นอกจากนี้เสนาบดีการคลังยังเข้ามารายงานว่าเศรษฐกิจในตอนนี้ของเมืองหลิงนั้นตกต่ำลงอย่างมาก ในตอนแรกนั้นพวกเขากวาดล้างกองกำลังจากธงเป่าใจไปจำนวนหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วหลิงฮ่องเต้ก็ตระหนักได้ว่ากองกำลังเหล่านั้นเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆที่ไม่สามารถทำให้รากฐานของอีกฝ่ายสั่นคลอนได้หนำซ้ำเมื่อไม่นานมานี้ธุรกิจที่คนพวกนั้นแอบสร้างขึ้นอย่างลับๆก็ทำให้พวกเขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ฝ่าบาทหนิงเมิ่งเหยาอาจจะเข้ามาที่นี่พะยะค่ะ จู่ๆก็มีใครบางคนพูดขึ้น หลิงฮ่องเต้รู้สึกสั่นสะท้านไปทั้งตัว แต่ข้ายังไม่ได้รับข่าวคราวใดๆเลย ตอนนี้นางอาจจะอยู่ในจวนของผู้สำเร็จราชการแล้วก็ได้พะยะค่ะ คนผู้นั้นยังคงเอ่ยต่อ หลิงฮ่องเต้โกรธจนแทบคลั่งตอนนี้โจรของผู้สำเร็จราชการเป็นเหมือนป้อมปราการเหล็กที่เขาไม่มีทางรับรู้ข่าวสารใดๆได้นอกจากนี้สายลับในโจรแห่งนั้นก็ยังไม่ส่งข้อมูลใดๆมาให้เขาเลยเป็นไปได้ว่าสายลับทั้งหลายจะถูกคนในโจรแห่งนั้นกวาดล้างจนหมดสิ้นแล้วจึงเป็นเรื่องยากอย่างยิ่งเท่าหากเขาจะลงมือโจมตีในตอนนี้